พี่เก่งย่นไหมถ้าย่นยิงปลายให้ผมอีกทีนะครับ ถ้ามันล็อกไม่อยู่ ยิงปลายผมอีกที
และตอนนี้นะครับน้องๆ The Ace พร้อมแล้วกับบทเพลงพิเศษที่มีความหมายสูงมากๆสำหรับวันพ่อ5ไป สำหรับวันพ่อ 5 ธันวาปีนี้นะครับ
เดี๋ยวเป็นงี้นะครับเดี๋ยว การครับการเอาน้องลงมาตรงขอบบันไดก่อนทั้งสองทั้งหมดเลย
ต้อนรับเข้าสู่เวที
พอ intro เปียโนน้องก็เดินขึ้นเข้า blocking ช่วง intro ครับ
วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ฟังคุณพ่ออยู่นะคะก็ต้องบอกให้คุณพ่อ
เอาน้องทั้งหมดลงมาก่อนนะครับการ
ดูคู่กันไปเลยครับผมนะครับเพราะวันนี้นะครับรายการเรานะครับจะต้อนรับครับนักร้องคุณภาพเสียงดีนะครับกับอัลบั้ม The Ace ครับผมนะครับซึ่งนอกจากจะมีเพลงเพราะๆโชว์สวยๆมาฝากกันแล้วนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของความประทับใจของคุณพ่อ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะมาสนุกกันต่อเลยค่ะกับไอดอลไทยนะคะที่เสียงว่าเป็นสาวเซ็กซี่บอกเลยว่าเสียงว่าเป็นสาวเซ็กซี่ที่จะมา
และ ถ้างั้นตอนนี้นะครับเราไปเริ่มต้นกับบทเพลงพิเศษครับที่น้องๆ The Ace นะครับเขามามอบ กับโอกาสพิเศษแบบนี้
ลงออกมาก่อนเลยครับ มายืนหลังม่านพลิ้วครับ